จักโมงเลยเนาะพี่น้อง โอ้ 12 โมงแล้ว อุ้ยบ่แม่นเนาะ 11 โมง <laughs> ตอนนี้ 11 โมงเลย สาวแคก็นอนถ้า ปกตินอนในห้องเนาะ มื้อนี้น้าลาวก็ส่งของมาให้เนาะ แต่ว่าก็ฮู้ว่า บ่บอกดีกว่านะพี่น้องเนาะ ถ้าลุ้นนำกันว่ามันคืออีหยังในกล่องน่ะเนาะ แต่ว่าสาวแคก็ฮู้อยู่ดอกว่ามันคืออีหยังพี่น้อง แต่ว่าอยากให้พี่น้องเบิ่งนำกันว่ามันคืออีหยังเนาะ นี่สาวแคก็มานอนถ้านอนอู่ถ้าอยู่เนาะ อันนี้ก็อยู่หน้าร้าน เบิ่งว่า มีแต่เบิ่งว่ารถคันใด <laughs> นี่เนาะพี่น้องเบิ่ง อันนั้นก็สิเป็นทางก็ไกลเติบอยู่เนาะพี่น้อง เวลารถเขามาส่งของหรือว่าพวกส่งรถไลน์แมน หรือว่ารถอีสังเขาเอิ้นไลน์แมนกับอีหยังก่อนนะ เก็บหั้นนะ เขามาส่งของก็ว่า อุ้ย คันนี้บ่จักเนาะ ตื่นเต้นว่าซะพี่น้อง อุ้ย คันนี้บ่จักเนาะ ก็รอมาสักพักแล้วพี่น้อง ยังบ่ทันมาอยู่ ตอนนี้ก็หลับถ้ากันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันเลยพี่น้องว่าสิเป็นอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งสาวแคก็อยากเห็นคือกัน ก็ฮู้แล้วว่ามันคืออีหยัง แต่ว่าบัดหาลาวก็สิมีพิเศษมีอีหยังไว้นะ ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันเลย พี่น้อง <laughs> ตอนนี้ก็รอมาจนฮอด เดี๋ยวเบิ่งก็จนอาบน้ำแล้ว อิหยังแล้ว ซักเครื่องซักหยังแล้วหมดเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมง 17 นาที ก็ยังบ่ทันมาฮอดอยู่ ที่ว่าเอิ้นว่าหม่ำเนาะพี่น้อง <laughs> ถ้ากิน อุตส่าห์ว่าสิมาฮอดไวเนาะพี่น้อง ว่าประมาณ 11 12 โมง ก็เลยว่า อุ้ย พอดีมาก็พอดีได้กินข้าวเพลพอดีเนาะ ตอนนี้ก็ 3 โมงยังบ่ทันมาฮอดพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันเลยเนาะว่าสิมาฮอดจักโมง เดี๋ยวถ้าเบิ่งถ้าลุ้นนำกันเลยว่าแซ่บส่ำใด คือว่าย่างมาฮอดแน่ <laughs> โอเคพี่น้อง ถ้าเบิ่งนำกันเลย
ของพี่เองเลยเนาะ
อ๋อ
ใช้มือได้เลยครับ
โอ้ย
ไม่เป็นไรครับ รับเองเลยเนาะ ขอบคุณครับ
ค่ะ ได้รับกล่องมาแล้ว <laughs> ตอนนี้ค่ะก็สิไปเบิ่งไปลุ้นกันเนาะ อันนี้เพิ่นก็มาส่งนะ ไปเนาะ
บ่
เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็มืดฝนแฮงๆ เนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน นี่ตอนนี้เฮาก็มีอุปกรณ์เนาะ <laughs> อุปกรณ์ของเฮาบ่แม่นมีดตัดหรือว่าอีหยังได้พี่น้องมีดโตะเนาะ เนาะ เดี๋ยวสาวแคก็สิมาแกะกันเลยเนาะ เดี๋ยวเบิ่งอันนั้นส่งมา นี่เนาะ ก็สิมีชื่อสาวแคแล้วก็ชื่อบ่าวทุ่ง อันนี้ก็เลขเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนบ้านอิหยังนี่แหละเนาะ สาวแคก็ อ่ะ บ่เว้าหลายอย่างหายพี่น้อง เดี๋ยวสาวแคก็สิมาแกะก่อน ตื่นเต้นเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันไกลๆเลยพี่น้อง ปกติเขาใส่คัตเตอร์ได้แบบคลิป นี่ ขนาดอันนี้น้ำยังมา มีโตบาดมือก็เอาอีกแหละบ่ นี่แหละก็มา ปากสาวแคกะจีกออกไปหมดเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาลุ้นนำกัน มาเบิ่งไกลๆกันเลยพี่น้อง เซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์ <laughs> โอเพน เซอร์ไพรส์ อ้าว ยัง <laughs> ยัง อุ้ย เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เอ้า นี่พี่น้อง แต่ว่าเมื่อคืนนี่สาวแคฝันว่าสาวแคเก็บได้พระอยู่เด้พี่น้อง สุดท้ายสาวแคก็ได้พระอีหลีเนี่ย สาธุ คุ้มครองเด้อ อุ้ย เดี๋ยวเปิดให้พี่น้องเบิ่งก่อน พระพี่น้อง อันนี้พระหลวงพ่อคูณ หลวงพ่อคูณ เอาไว้ก่อนเนาะ อุ้ย อันนี้ก็เป็นพระคือกัน อันนี้เขาเอิ้นพระอิหยังบ่ทุ่ง
เนื้อหวานจำปาสัก
โอ้ นี่เป็นหวานบ่นี่ เป็นหวานจำปาสักเนาะ เอาไว้ก่อน โอ้ย ต่อไปก็สิเป็นอีหยังเนาะนี่ เอ้ย เจ้าหอมแท้ <laughs> หอมไหมนี่ เดี๋ยวหากันมาเบิ่งกันเลยเนาะ <laughs> ตื่นเต้นพี่น้อง ตื่นเต้น นี่พี่น้อง อุ้ย หอม แทนแทน นี่เนาะ อุ้ย เขาเอิ้นว่าหม่ำ แม่นบ่ เขาเอิ้นว่าหม่ำนะพี่น้อง อันนี้ก็น่าสิเป็นหม่ำเนื้อเนาะ ที่เราบอกว่าหม่ำเนื้อ อุ้ย มีสองถุงพี่น้อง ทั้งหมดนี่ก็สิเป็น 1 โลนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเราสั่งน้ำหนักมา สองถุงนั่นเองนี่เนาะ ของฝากนี่พี่น้อง มาจาก
ชัยภูมิ
ชัยภูมิ <laughs> ลืมแล้วเนาะ มาจากชัยภูมิเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อพี่น้อง โอ้โห ชื่อว่าร้านหม่ำคิดฮอด เอ้า สมาว่าแนวนั้นเนาะ ร้านหม่ำคิดฮอด เอ้ย ถ้าเบิ่งสิแซ่บซะแล้วเนาะ ถ้าว่าแซ่บอีหลีก็ โอ้ คิดฮอดเลยเนาะ คิดฮอดร้านหม่ำ โอเคเด้อค่ะ ก็สิมาลองกินกันเบิ่ง คนเฮ็ดงานนำกันเด้อพี่น้อง ແລະໄອ້ເດືອນຈະມາເປັນແນວນັ້ນ ວັນນີ້ນັ່ງຫາ ເອົາໝ່ຳ ກິນລະຫາຍເມົາ.
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ
ເອີ
ປ່ຽນເລີຍ.
ເບິ່ງ ເບິ່ງ ເອົາໃສ່ ແຕ່ກ່ອນມັນມີໜ້ອຍໆນີ້ ສອງອັນໄປຊະລະ.
ເອົາ
ເພິ່ນເອົາອອກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອົາອອກຊິໃສ່ໃໝ່ວ່າຊັ້ນ. ເອົ້າ ຄືບໍ່ໃສ່ນຳກັນເລີຍ? ຂອບຄຸນໜ້າໃໝ່.
ຂອບຄຸນຫຼາຍ
ໆ. ອາຕິ ເອີຍ อะไรຕິ.
ຂໍໃຫ້ໜ້າຈົ່ງມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ.
ມາດູມັນກໍບໍ່ເຄີຍ ອັນນີ້ຈັກເທື່ອເລີຍ.
ດຳ
ກະໄດ້ນຳທີ່ອົງມຶງໜຶ່ງຫັ້ນ ແລ້ວກະຫາຍມາ ອົງໃດເຮີ້ຍ? ແຕ່ບໍ່ແມ່ນຕອນນີ້ຫວາ? ຕອນນີ້ຫວາ?
ນີ້ເດ້.
ອໍ ຕອນລອບຫັ້ນລະຝາກມາໃຫ້ ກໍແມ່ນອົງນີ້ກັບອົງນ້ອຍຫວາ?
ອົງນ້ອຍຢູ່ເທິງຫວາ? ເຈົ້າຂອງມຶງອະ.
ນີ້ພີ່ນ້ອງ ສາວແຂກກໍລອງຊີມເບິ່ງເດ້ເນາະ ເພາະວ່າອັນນີ້ລະວ່າຊິເປັນໝ່ຳແຫ້ງເນາະ ກໍລອງຊີມເບິ່ງກະແຊບພີ່ນ້ອງ. ດຽວເອົາໄວ້ທອດກິນມື້ແລງເນາະ. ດຽວກະ ດຽວຄລິບຕອນກິນໝ່ຳກໍຊິເປັນຄລິບຕໍ່ໄປນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າຄລິບນີ້ກໍຍາວມາແລ້ວ ເພາະວ່າລາວວ່າໝ່ຳກໍພໍດີ <laughs> ຈົນຫາມື້ແລງ. <laughs> ດຽວຖ້າເບິ່ງຕອນກິນໝ່ຳກໍເປັນຄລິບຕໍ່ໄປເດີພີ່ນ້ອງ. ຄລິບນີ້ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊນຳເນາະ. ຖ້າໃຜຢາກໃຫ້ສາວແຂເຮັດຄລິບອີ່ຫຍັງກະຄອມເມັນມາໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າສາວແຂເຮັດໃຫ້ໄດ້ກະສາວແຂກະຊິເຮັດໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເດ້ ປັດຈຸບັນນີ້ສາວແຂກະໃຊ້ໂທລະສັບຕົວນີ້ ໂທລະສັບເຄື່ອງນີ້ອັດເນາະ. ນີ້ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? <laughs> ກອບມັນກໍໄປໝົດແລ້ວ ພອຍໆເລີຍນີ້. ແຕ່ວ່າຕ້ອງໃສ່ກັນໄວ້ ຜູ້ອຸປະກອນຂອງເພິ່ນ.
ໃສ່ໄມ້
ນີ້ເບິ່ງວ່າທຸງເພິ່ນ ອັນນີ້ໄດ້ ໄດ້ສອງອົງເນາະ. ເອົາໄວ້ຕົວນີ້ເອົາໄວ້ບໍ່? ອົງນີ້ເອົາໄວ້ບໍ່?
ດຽວຂໍຫາອັນນັ້ນມາໃສ່.
ແລ້ວຕ້ອງຍ່າງແຕ່ວ່າ
ຂອບຄຸນເດີ ຂອບຄຸນໜ້າຈາກໄຊຍະພູມເນາະ ທີ່ສົ່ງໝ່ຳມາໃຫ້ສາວແຂນີ້ເນາະ. ນີ້ໝ່ຳກໍໄດ້ຮັບເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວກະຊິມີພະມາໃຫ້ບ່າວທຸງເນາະ. ກໍຂອບຄຸນໜ້າຫຼາຍໆ ຂໍໃຫ້ໜ້າມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ປາດຖະໜາສິ່ງໃດຂໍໃຫ້ໄດ້ສິ່ງນັ້ນເນາະ ດັ່ງໃຈປາດຖະໜາ. ກໍຂອບຄຸນເດີ ໜ້າກໍຊ່ວຍເຫຼືອສາວແຂມາຫຼາຍຢ່າງແລ້ວເນາະ ແລ້ວຝາກຂອງມາໃຫ້ເປັນຄັ້ງທີສອງ ແລ້ວກໍຂໍຂອບຄຸນໜ້າຫຼາຍໆ. <laughs> ສະບາຍດີ. ໃສ່ຮຽບຮ້ອຍ ແຂນໄປແລ້ວ ແຂນໄປແລ້ວ.
ດຽວນີ້ກໍຕ້ອງບໍ່ກວນນີ້ນະ.
มาฮอดก็เป็นเวลา 3:44 นาทีเนาะเอ้ยบ่แม่นถ้าว่ามาฮอดก็ประมาณ40 นาทีตรงนี่แหละเนาะเพราะว่ากลัวสิแก่กลัวสิอิหยังอะเด้พี่น้องหลังจากได้รับของแล้วสักแค่ก็ตามสัญญาเนาะฝนเช้าแล้วสักแค่ก็สิพาพี่น้องไปเบิ่ง คิงคองเนาะพี่น้องเนาะอีกร้านข้างๆกันเนาะแต่ว่าขอไปอัดคลิปสึกก็คือสิบ่เป็นหยังหรอกมั้งเนาะพี่น้องแต่ว่าสักแค่ไปก็บ่ไกลดอกก็อัดปากก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งคิงคองนำกันเลยพี่น้อง
นี่เนาะพี่น้องเนาะคิงคอง เดี๋ยวสักแขกก็พาพี่น้องมาเบิ่งกันเลย เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่คืออลีเนาะคือแบบตัวจริงเลยล่ะ ยังเนาะเพราะว่าสักแค่ปิดปากเป็นที่เรียบร้อย นี่เป็นตาสั่งร้อย งามหลายพี่น้องเห็นเนาะ ป๊อดยานี่ปกติงามขนาดนั้นนี่ โอ้คิงคอง อันนี้ก็สิเป็นร้านอาหารเพิ่นกำลังเอาคิงคองมาอันหนึ่งเนาะ คืออะไร คือบ่พี่น้องเบิ่งอ่ะดังจมูกปากเพิ่นเนาะคืออะไรมีแขวอีกได้อพี่น้อง อุ้ยตาเพิ่น เบิ่งจังนึงก็คือเพิ่นสิดุคือเพิ่นสิหายเฮานะเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสักแค่ก็ย่อให้ไปเบิ่งไกลๆ เห็นว่าพี่น้องเบิ่งหน้าเพิ่นก็สิหายเก่งเห็นเลยล่ะ สักแค่ก็ได้พาพี่น้องมาเบิ่งแล้วอุ้ยเบิ่งแขนเบิ่งอิหยังพุ่นเนาะ เห็นว่าพี่น้องแขนอุ้ยถือขวดนมพร้อมพี่น้อง เห็น <laughs> ถือขวดนมสิไปป้อนน้องกุ้งแน่นอนนี่ นี่เนาะร้านกะข้างๆกันนี่แหละพี่น้องเพราะว่า สักแค่กะอยากย่างมาอยู่แต่ฝนตกตลอดเนาะ ก็สิเป็นคลิป ได้รับของจาก น้าใจดีจากชัยภูมินะพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณน้าหลายๆเด้อนะก็สักแค่กะ
บ่มีคำใดนะพี่น้องเนาะมีแต่คำว่าขอบคุณน้าหลายๆที่ เคยช่วยเหลือสะแคมาตลอดเนาะหรือว่า ฝากแนวให้กินหรือว่า เป็นอิหยังอะไรเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้สะแคก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องไปแล้วจ้ะ